ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ต่อหน้าดาบเล่มนี้นั้น ไม่ว่าจะเป็นโชคชะตา พรหมลิขิต หรือแม้แต่ปาฏิหาริย์ล้วนไร้ค่าเมื่ออยู่ต่อหน้า venuzdonoa สวัสดีทุกทุกคนนะครับผมผมอยู่ช่อง KomuroKung นะครับและในวันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของดาบมนตาเวนุสโดโนอาดาบคู่กายของจอมมารผู้โหดเหี้ยมอานอส วอลดิโก ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้นั้นมีการ spoil ถึงเนื้อเรื่องในนิยาย เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่ชอบ spoil เนี่ยก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่พร้อมที่จะฟังกันแล้ว ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปดูกันครับผม ดาบ venuzdonoa ดาบทำลายล้างตรรกะ เป็นดาบมารคู่กายของอานอส วอลดีโก ซึ่งเป็นดาบที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงเหตุผลและกฎเกณฑ์ที่เป็นรากฐานของการกำเนิดโลก venuzdonoa นั้นเป็นดาบมารที่ถูกสร้างขึ้นโดยอานอส วอลดีโก ซึ่งสามารถทำลายล้างเหตุผลและตรรกะทั้งหมดได้ เมื่อดาบถูกอัญเชิญ จะมีอานุภาพแสงสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนประกอบรวมร่างกันเป็นดาบ เมื่อผู้ถือจับด้ามดาบเงานั้นจะอันตรธานหายไป และเผยให้เห็นดาบดำยาว venuzdonoa ซึ่งการเรียกใช้งานดาบเล่มนี้นั้น อานอสนั้นจะต้องใช้งานคู่กับปราสาทเดลโซเกตหรือก็คือปราสาทของจอมมารเพื่อเป็นแกนกลางในการส่งต่อพลังเวทให้กับดาบ venuzdonoa แต่ในความเป็นจริงแล้ว venuzdonoa นั้นไม่ใช่ดาบจริงๆ หากแต่เป็นเพียงเวทมนต์ เวทมนต์ที่อานอสนั้นใช้ในการเปลี่ยนดวงอาทิตย์แห่งการทำลายล้างซาจิเอลโดโนเวให้กลายเป็นเวทมนต์อยู่ในรูปแบบของดาบที่ทำลายล้างเหตุผลและตรรกะทุกอย่าง แต่กระนั้นแล้ว การที่จะใช้เวนุสโดโนอาได้นั้น จำเป็นที่จะต้องมีปราสาทเดลโซเกตอยู่ข้างๆ หรือไม่ก็ใช้ในบริเวณของปราสาทจอมมาร ซึ่งเหตุผลนี้ก็จะเป็นเหตุผลมาจากการที่อานอสผนึกร่างอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพีแห่งการทำลายล้างอาเบอร์นิวไว้ในเดลโซเกต ซึ่งปราสาทเดลโซเกตนั้นจำกัดอิทธิพลของพลังการทำลายล้าง เพื่อหยุดยั้งพลังอันมหาศาลไม่ให้รั่วไหลออกมายังโลก หรือเรียกไปอีกนัยหนึ่งก็คือปราสาทเดลโซเกตนั้นทำการจำกัดพลังของเวนุสโดโนอาให้อยู่แค่ภายในบริเวณปราสาทเท่านั้น และจากเนื้อเรื่องตอนล่าสุดนั้น คนที่สามารถเรียกดาบเวนุสโดโนอา ก็จะมีตัวของซาชาเนครอน ที่สามารถเรียกดาบออกมาได้ ความสามารถของดาบเวนุสโดโนอา ดาบเวนุสโดโนอานั้นมีความสามารถที่สามารถทำลายล้างตรรกะและเหตุผลทุกอย่างได้โดยสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่แข็งแกร่ง ความเป็นนิรันดร์กาล หรือสิ่งที่ไร้ขอบเขตเพียงใด เวนุสโดโนอานั้นก็สามารถทำลายมันได้ Venuzdonoa สามารถทำลายล้างสสารทั้งหมด ลบล้างเวทมนต์ และลบล้างตัวตนของผู้คน มันยังสามารถลบล้างความเป็นอมตะ ของเหล่าทวยเทพ และขัดขวางการเกิดใหม่ต่างๆ venuzdonoa นั้นสามารถทำสิ่งที่ไร้เหตุผล โดยการทำลายล้างตรรกะและกฎเกณฑ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ การใช้เวนุสโดโนอาทำลายล้างตรรกะที่เราสามารถเห็นได้ใน Anime นั้น ก็มาจากซีซั่นหนึ่ง ช่วงที่ไอวิสเนคอสรวมร่างกับเทพแห่งกาลเวลา อานอสนั้นถูกไอวิสโจมตี แต่กระนั้น อานอส วอลดิโกได้ใช้พลังของดาบเวนุสโดโนอาในการย้อนเวลาก่อนที่จะทำการโจมตี ให้ร่างกายของเขานั้นกลับมาสู่สภาวะที่ไม่เป็นอันตรายใดๆ ในตอนที่อานอสนั้นต่อสู้กับเมลเฮส อานอสนั้น ฟันไปที่เมลเฮสอย่างจังๆ แต่เมลเฮสนั้นสามารถหลบการโจมตีของอานอสได้ อานอสจึงใช้พลังของดาบเปลี่ยนการหลบหลีกการโจมตี นั่นหมายความว่าตรรกะการหลบหลีกการโจมตีของเมลเฮสนั้น ไม่สามารถหลบหลีกได้และทำให้เมลเฮสนั้นโดนอานอสฟันเข้าจังๆ และตอนที่จะได้เห็นแบบชัดๆเลยก็คือ ตอนที่ เล หรือผู้กล้าคานอนนั้น ใช้ดาบเอวันส์มานาในการต่อสู้กับเจลกา ดาบเอวันส์มานานั้น ไม่สามารถที่จะทำอันตรายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่อานอสนั้นได้ใช้ดาบทำลายล้างตรรกะ เปลี่ยนเจลกาให้เป็นตัวตนที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้น เลหรือผู้กล้าคานอนนั้น จึงสามารถใช้ดาบเอวานส์มานา ในการโจมตีร่างกายที่มีมนต์ขลังของเจลกาได้ จุดอ่อนของ venuzdonoa venuzdonoa นั้น สามารถใช้ได้กับปราสาทเดลโซเกตเท่านั้น หรือก็คือทุกๆครั้งที่อานอสเรียกใช้ดาบ venuzdonoa จำเป็นที่จะต้องยกปราสาทเดลโซเกตเข้ามาใกล้ๆด้วย แต่การที่จะเรียกปราสาทเดลโซเกตนั้นใช้พลังเวทอย่างมหาศาล จึงทำให้ระยะเวลาในการใช้ venuzdonoa นั้น ถูกจำกัดไว้ นอกจากนี้เดลโซเกตยังต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการอัญเชิญ นอกจากนี้ venuzdonoa นั้น ยังสามารถใช้งานได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้ถือมันไว้ในมือ แต่พลังของมันก็จะอ่อนแอจากความสามารถเดิม และสำหรับคลิปของ ข้อมูลดาบเวนุสโดโนอาก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ผมชอบฝากกดไลค์ชอบมากด Subscribe เลยนะครับผมส่วนข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่มีข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่าชัดเจนกว่านี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้ นะครับผมนะ และในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากกดติดตามด้วย กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ